สามีน้ำหวานเผยตรงๆทุกอย่างที่โพสต์อยากเตือนสติภรรยาและมือที่สาม ดอกเตอร์ณัฐวุฒิมาแก้วหรือว่าคุณณัฐค่ะ สามีของนักแสดงสาวน้ำหวานเดอะเฟสหลังตกเป็นกระแสข่าวร้อนแรงอยู่ในตอนนี้ได้เปิดใจผ่านทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะคะ ถึงประเด็นที่เจ้าตัวโพสต์สตอรี่สุดเดือดค่ะ โดยเปิดใจเอาไว้ว่าตอนที่โพสต์เพราะว่ารู้สึกอยากจะเตือนสติทั้งสองคน คือฝั่งตัวน้ำหวานและมือที่สามว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง โดยตนนะคะโพสต์ไป ยี่สิบ โพสต์ ทุกโพสต์มีความหมายทั้งบอกใบ้ชื่อและสถานการณ์ที่เจอ ส่วนสถานะยังไม่ได้เซ็นใบหย่า แต่ตนบอกเลยว่ารักคนนี้มาก หากเขากลับมาตนก็พร้อมที่จะกลับไป นอกจากนี้ยังสาบานอีกว่าเรื่องตนซุกกิ๊กนักศึกษาไม่ใช่ความจริง ทั้งนี้น้ำหวานและสามีตกเป็นกระแสข่าวร้อนแรงเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ฝ่ายชายนะคะโพสต์สตอรี่เดือดระบายความในใจ คล้ายกับฝ่ายหญิงนั้นมีกิ๊ก ก่อนที่จะโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวชี้แจงข่าวลือที่เคยเกิดขึ้นในอดีตค่ะว่า ผม ดอกเตอร์ณัฐวุฒิ ผมไม่เคยมีกิ๊ก หรือมีนักศึกษาบ้าบออะไรตามที่เป็นข่าว พวกโง่ๆเสพข่าวแล้วไม่รู้อย่าตีความเอง ที่ผ่านมายอมโดนด่าแต่วันนี้ขอรักษาเกียรติของตัวเองบ้าง สงสัยโทรมาถามผมเอง ผมแมนพอ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ก็เป็นกระแสที่ร้อนแรงมากๆเลยล่ะค่ะนะตอนนี้เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วก็ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ